7 ทักษะสร้างคุณให้กลายเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ในชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่เรารู้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะต้องผ่านอุปสรรคแล้วก็เจอเรื่องราวที่โหดร้ายมากแค่ไหน นั่นก็คือวิธีคิดวิธีมองโลกของเรา เราต้องมีความหวังในที่สุดหลังจากความพยายามของตัวเรา จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่เราต้องการ ความเชื่อในความสามารถของเรา โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นั่นก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะความมั่นใจเป็นทักษะที่จำเป็นแล้วก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ วันนี้มีวิธีที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่นใจในตัวเอง 7 ข้อมาฝากกันค่ะ ข้อที่ 1 ขยายความเชื่อในความสามารถของตัวเราเอง ตอนเราเป็นเด็กๆ เราฝันอยากจะเป็นอะไรตั้งมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ นักบินอวกาศ เราจินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากจะเป็นอย่างเต็มที่ โดยไม่มีความกลัวว่าเราจะเป็นอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ จนเมื่อเราโตขึ้น เริ่มมีคนใส่ความเชื่อ ความกลัวต่างๆให้เรามากมาย จนเราเริ่มตั้งคำถามในความสามารถของตัวเราเองว่า จริงๆ แล้วเราสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงๆหรอ เฮอร์รี่ฟอร์ดได้กล่าวไว้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ คุณคิดถูกต้องแล้ว ดังนั้นการกลับมาสำรวจความเชื่อเกี่ยวกับความสามารถของเรา และพยายามขยายความเชื่อนั้นๆ อะไรที่เรารู้ว่าเราไม่เคยทำ มันน่ากลัวก็ลงมือทำ เรามีความสามารถมากกว่าที่เราคิด ข้อที่ 2 อย่าให้ความล้มเหลวในอดีตมาเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณ ความล้มเหลวมีผลกระทบก็คืออาจทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ แต่จงจำไว้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงแค่บทเรียนหนึ่ง ระหว่างทางที่เรากำลังเดินสู่ความสำเร็จเท่านั้น ทุกครั้งที่ผ่านความล้มเหลวหรือว่าผิดหวัง เพื่อให้เราเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นเสมอ ดังนั้นความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นเพียงบทเรียนที่เราจะเรียนรู้และทำใหม่ให้ดีขึ้นในอนาคต ไม่ใช่ชีวิตทั้งชีวิตของเรา ข้อที่ 3 พูดคุยกับตัวเองในแง่บวก มีงานวิจัยจำนวนมากบอกว่าการพูดกับตัวเองในด้านบวก เช่น เราเป็นคนมีความสามารถ เราจัดการกับปัญหาต่างๆได้ เราดูดี เราจะประสบความสำเร็จ เป็นการสร้างกำลังใจ และความเชื่อที่ดีรวมไปถึงการสร้างความมั่นใจของบุคคลนั้นๆได้อย่างดี ความมั่นใจในตัวเองคือความเชื่อในความสามารถของตัวเอง ซึ่งมาจากความคิดภายใน เราต้องเชื่อในตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาเชื่อในตัวเรา ข้อที่ 4 คิดบวกเยอะๆ เพื่อหักล้างความคิดลบ สำหรับวิธีการที่จะช่วยให้เราคิดบวกได้มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. ทุกครั้งที่คิดลบให้นึกถึงแง่บวก 5 ครั้งเพื่อมาหักล้างกัน 2. ในแต่ละครั้งที่คิดบวกให้ใช้เวลากับความคิดนั้นๆ อย่างน้อย 20 วินาที เพื่อให้ความคิดนั้นตกตะกอนแล้วก็สร้างความเชื่อกับความคิดนั้นๆ ต่อตัวเราเอง 3. รู้เท่านั้นความรู้สึกทั้งด้านบวกและด้านลบ 4. อย่าพยายามที่จะกดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือความคิดที่ลบๆ 5. รับรู้ความรู้สึกและความคิดแต่ไม่ปรุงแต่งต่อ ข้อที่ 5 สร้างอุปนิสัยการเรียนรู้อยู่เสมอ อุปนิสัยการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นคนที่มี Growth Mindset นั่นหมายถึงเราสามารถเติบโตพัฒนาศักยภาพและทักษะได้อยู่เสมอ และเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราพัฒนาได้ เรียนรู้ได้ เราจะไม่ย่อท้อต่อปัญหาและความยากลำบาก รวมทั้งทำให้เรามองเห็นโอกาสต่างๆในชีวิตมากขึ้นด้วย ข้อที่ 6 ก้าวข้ามความสงสัยในความสามารถของตนเอง อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะว่าคนเราสามารถพัฒนาความสามารถ และเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะเป็น ดังนั้นนะคะ เลิกสงสัยในตัวเอง แต่ให้เปลี่ยนการตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ เช่น ฉันไม่มีปัญญาทำมันได้หรอก ฉันจะต้องทำอะไรที่จะทำมันได้แทน เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 7 เผชิญหน้ากับความกลัว คนทุกคนล้วนมีความกลัวด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ และบ่อยครั้งเราให้ความกลัวในจิตใจมาหยุดเราไม่ให้เราเติบโตหรือว่าก้าวไปข้างหน้า หรือแม้แต่ความกลัวนั้นๆผลักดันให้เราทำอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์ และดีต่อชีวิตของเราเลย วิธีการเอาชนะความกลัวก็คือ การเผชิญหน้ากับมัน แล้วค่อยๆทำในสิ่งที่เรากลัวทีละนิด จนเรารู้สึกกลัวน้อยลง ความกลัวเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจเราค่ะเราจะต้องเอาชนะมันให้ได้ และนี่แหละค่ะก็คือ 7 วิธีในการสร้างความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งอุ้มหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วอุ้มจะรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอุ้มเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ